ทางจะคดเคี้ยวสักแค่ไหน ขอเดินต่อไป ในทางพระองค์ เขาสูงแค่ไหน ข้ามทะเลลึกเท่าไร ให้พระองค์คอยจับมือฉันไป สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แม้ยากแค่ไหน ฉันก็จะทำ เมฆที่มืดดำจะไม่ทำให้ท้อใจ เพราะรู้ว่าพระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอ มันอาจไม่สวยงาม ต้องเจอขวากหนามและอันตราย แต่ฉันวางใจ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผลที่งดงาม
โรงเรียนเทเรซาอุปถัมภ์ ทุกเช้าพร่ำสอนธรรมนำให้เห็น เพื่อให้ศิษย์มีสิ่งเรียนที่จำเป็น ไม่ต้องเป็นหนังสือเพื่อน
I am Kindergarten 3 Section 1 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม สามเปลี่ยนห้องเรียนน่าอยู่ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ Time up, time up, time up. เรานั่ง 40 นาที เด็กเอ๋ยเด็กดี ช่วยเก็บของที่เปียกอีกจะลัง เก็บ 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 มาช่วยกันเก็บของที่ เร็วเร็ว คดีเก็บโต๊ะเก้าอี้เข้าที่กันเอ่ย ที่มาของโครงงานสามเปลี่ยนห้องเรียนน่าอยู่ ปัญหาคือเด็กขาดวินัยรับผิดชอบในการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน สาเห ของปัญหาคือ เด็กขาดวินัยรับผิดชอบในการเก็บดินสอสียางลบที่หล่นบนพื้นหลังเสร็จกิจกรรม เด็กขาดความมีน้ำใจช่วยเหลือกันในการเก็บโต๊ะเก้าอี้เข้าที่ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความมีวินัยรับผิดชอบในการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์การเรียน สอง เพื่อส่งเสริมความมีน้ำใจช่วยเหลือกันในการบริหารจัดการชั้นเรียน สาม เพื่อจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน
พวกเราเป็นตัวแทนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง 4/2 ส่งงานดีดี 5G ทันใจ
โอ้ ชื่อเท่มากเลย
หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาพร ดาวไทยสงฆ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 ปัญหา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 โรงเรียนเทเรซาอุปถัมภ์ มีปัญหาในเรื่องการส่งงานไม่ตรงเวลา ล่าช้ากว่ากำหนด ทำให้เกิดผลกระทบต่อการเรียนการสอน สาเหตุ หนึ่ง ขาดความตระหนักและความรับผิดชอบในการส่งงาน สอง ขาดทักษะการบริหารจัดการในการส่งงานให้ทันเวลา
โอ้ เยี่ยมเลย
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกในการทำงานของนักเรียน สอง เพื่อสร้างทักษะการบริหารจัดการในการทำงานให้ทันเวลา สาม เพื่อสร้างความพึงพอใจต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง
สิ่งใดที่พระเจ้ากำหนดไว้ แม้ยากแค่ไหน ฉันก็จะทำ เมฆที่มืดดำจะไม่ทำให้ท้อใจ เพราะรู้ว่าพระองค์นำฉันไป เส้นทางที่เจอมันอาจไม่สวยงาม ต้องเจอขวากหนามและอันตราย แต่ฉันวางใจพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ จะยากสักแค่ไหน สุดท้ายจะเกิดผลที่งดงาม